สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปิดการปรับแสงอัตโนมัติบนหน้าจอ iPhone นะครับ ขั้นแรกนะครับไปที่การตั้งค่าของมือถือเรานะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ บางคนนะครับที่ไปปรับตรงนี้นะครับ จอภาพและความสว่างตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่นะครับ ตรงนี้นะครับที่หลายคนมาตั้งค่านะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่า การช่วยการเข้าถึงนี่นะครับ นี่นะครับ การช่วยการเข้าถึงนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ กดตรงคำว่า จอภาพและขนาดข้อความนี่นะครับ นี่นะครับ จอภาพและขนาดข้อความนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ ใครนะครับที่เปิดตรงนี้ไว้นะครับ เห็นไหมครับ ปรับความสว่างอัตโนมัตินะครับ ให้เราปิดเลยนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะไม่ปรับแสงอัตโนมัติแล้วนะครับ iPhone ของเราก็จะใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ใครที่ไม่ชอบฟังก์ชันนี้นะครับ ก็สามารถปิดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ